หลังจากมีแต่ผู้ว่าบ่แน่ใจว่าแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ครับนี่ล่ะผมก็ได้มาถามข่าวๆแล้วครับ เพิ่นก็รอถ่าก็เตรียมหมูเตรียมปรึกษาไอ้เจ้านายเตรียมสาหยังไว้เรียบร้อยแล้วครับ ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมเต็นท์เตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้ว อืมมีแน่นอนครับวันที่สี่ตุลานี่ครับ ผม
บ่ผิดพลาดมีแน่นอน
อืม บ่ผิดพลาดเนาะได้ลูกเขยแน่นอนเป็นดองเป็นดองฟังไทยแน่นอน
บ่ผิดพลาดได้ลูกเคย ไปดองกันดีใจร้ายแหกระไร
ครับนั่นเพิ่นก็เพิ่นก็จริงใจอยู่ครับ
จริงใจ
ผู้อื่น ผู้อื่นตั๋วเคยตั๋วเคยหยังพี่นัดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮียนนี่เพิ่นบ่ตั๋วแน่นอนครับผม
บ่โตบ่ต้มบ่จริงอันนี้นะบ่โตบ่ต้มสบายดี
บายดีนะครับผมครับสวัสดีครับผม
สบายดีได้สบายดีสบายดี
นี่แหละครับคลิป ของทีมงานตุกตุก เอามายืนยันอีกคลิปหนึ่ง ว่ามีงานแต่งดองว่าเตรียมงานจริงนะครับนะเพราะว่ามี เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจหลายๆท่านทักทายเข้ามา แมนแท้บ่แฮปปี้กะยืนยันกันแล้วครับเพราะว่าทีมงานเขากลับไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ของน้องนิ่นแล้ว ว่าเตรียมงานจริงวันที่สี่ตุลานี้นะครับนะค่าสินสอด ห้าหมื่นบาททองคำหนึ่งบาท มันขึ้นกับอยู่กับหนุ่มไทยแล้วที่หาเงินหาทองพร้อมบ่นะครับถ้าพร้อมกับมีงานเกิดขึ้นเพราะว่าทั้งฝ่าย พ่อแม่เจ้าสาวก็รับรู้ได้เล่า ให้นายบ้านกรรมการบ้านเมืองรับทราบว่าจะมีงานหมั้นเล็กๆน้อยๆของลูกสาวแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นการที่ถามผมมาว่างานจะเกิดกินได้บ่เฮฟวี่งานเกิดจริงบ่แต่งดองได้บ่มันแม่นบ่อายุห่างกันปานนี้ก็ น่าจะแม่นนะครับนะเพราะว่าพ่อแม่เขารับรู้เด้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งหนุ่มไทยก็ได้ข้ามก็ไปหาสองเทื่อแล้วไปจับเข้าคุยกันแล้ว ก็น่าจะยืนยันแต่งจริงนะครับ เพราะว่าน้องเขายังบ่ บรรลุนิติภาวะก็ยังเชื่อคุณพ่อคุณแม่แต่งก็แต่งนะครับนะพ่อแม่บอกให้แต่งก็แต่งนะครับ น้องเขายังใส่ซื่อบริสุทธิ์ อ่า น่าจะเป็นเด็กน้อยแรกแย้มก็กำลังที่เป็นสาวนะครับเชื่อฟังพ่อแม่นะครับนะ อ่าชนเผ่าบางชนเผ่าบางประเภทนี้ของฟังพุ่นกะยังยอมรับสิงเถาไทยได้อยู่แต่ว่าฟังเฮากับบ่ได้กะผิดกฎหมายบ้านเมืองเนาะคันต่ำกว่าสิบแปดก็ต้องได้ อ่ายินยอมจากบิดามารดานะครับอ่าจดทะเบียนสิบเจ็ด สิบแปดปีเนี่ยต่ำกว่าสิบแปดก็ต้องได้ยินยอมจากศาลนะครับนะตามกฎหมายบ้านเมืองเฮาแต่ว่าบ้านเมืองเขากะน่าจะผิดกันผิดคือกันแต่ว่าก็อารุ่มอร่วยกันได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากมัดแขนเล็กๆน้อยๆก็น่าจะพาว่าที่เจ้าสาวมาอยู่ไทยนะครับนะ พ่อได้สิบแปดปีก็ต้องหางานให้น้องทำส่งเสียทั้งบ้านนะครับนะ ส่วน เอฟ ซี ที่ถามว่าอยู่กันโดนบ่ให้พี่เป็นแต่อยู่น้ำกันรอดบ่เพราะว่าผู้เฒ่า ก็อยู่น้ำกันซ้ำใดก็ซ้ำนั่นแหละครับเพราะว่าหนุ่มไทยหรือ หลายๆคนที่มาถามผมหรือผมได้สัมภาษณ์กะ อ่าจัง หัวหน้าภูเก็ตหรือหัวหน้าปีชาที่ได้เมียลาวเพิ่นก็บอกว่า อ่าเมียที่ไปย่ามใดก็บ่มีปัญหานะครับบ่ได้บังคับจิตใจเพราะว่าเด็กน้อยสิบแปด สิบเก้าถ้าเขาอายุยี่สิบเอ็ดปีเขาสิมีผู้ใหม่ก็ปล่อยเขาไปได้นะครับแต่ว่าช่วงที่อยู่ก็ทำภารกิจเป็นสามีให้ดีที่สุดนะครับนะฮักกันแพงกันดีที่สุดบ่เหนียวรั้งนะครับเนาะเพราะว่ารักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวหนุ่มไทยก็สิแก่ไปเรื่อยๆเจ็ดสิบกว่าก็สิเหี่ยวแห้งบักเขือเผานะครับ ทำธุรกิจสงครามบนเตียงบ่ได้ก็จบเกมแล้วครับ นะครับ บอกง่ายๆก็คืออ่อนอ่าสีโดบยังไงก็บ่ อ่าเรื่องสนามรบบนเตียงบ่ไหวก็ผู้แสผู้สาวสำน้อยเขาก็ต้องการ อ่าแบบนี้สูงก็เลิกล่ากันไปได้นะครับนะสิงห์เฒ่าไทยก็ต้องยอมรับความจริงนะครับเพราะว่าชีวิตเฮามันก็เหี่ยวแห้งตลอดเวลามันเอาคืนบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นได้แต่งกับสาวลาวไว้ที่ก็มีความสุขแล้วนะครับมานอนกอดนอนดมกับบ่น่ามีปัญหา นะครับบ่ต้องไปคิดมากนะครับนะขอให้ กำลังใจทุกท่าน หนุ่มสูงวัยไทยทุกคนนะครับที่ไปหาเมียลาวสาวซ้ำน้อยนะครับบางคนผมก็บอกหลายคลิปแล้ว แต่จะได้ผู้เฒ่าฟังไทยกับผู้อึดหอยหยาบๆนี่ครับเนาะแต่ว่าหอยสำน้อยหวานๆทั้งฟังโซปอก็ยังพอมีได้อยู่นะครับแต่บางคนก็ ผมยังอิจฉาตาร้อนเลยนะครับนะผมก็ยังอิจฉาเพิ่นเลยคู่นี้นะครับนะผมให้กำลังใจทุกคนเลยครับ ถึงผมตีไปเบ้า ในด้านลบคู่ใดที่หลอกต้มกันหลอกลวงกันผมกับวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบ คู่ใดสมหวังบ่หลอกต้มหนุ่มไทยผมก็สนับสนุนนะครับยินดีนำด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะเกิดขึ้นบ่เกิดขึ้นก็อยู่ที่หนุ่มไทยเฮาหาเงินหาทอง ไปวันที่สามที่สี่นะครับก็ต้องไปก่อนวันวันแต่งมือนึงแหละครับคือไปวันที่สามนะครับ นะครับหาเงินในท่านวันที่สามไปมอบเงินมอบทองแล้วก็ เฮ็ดพาสปอร์ตให้น้องกับมาไทยได้ไปมาหาสู่กันได้นะครับสำหรับรักต่างวัยบ่ใช่ปัญหาครับความรักไม่มีพรมแดนนะครับ เพราะว่า จิตใจตรงกันหรือเปล่าชอบพอกันหรือเปล่านะครับไปหอดไปถึงนะครับคู่คู่นี้เพิ่นเขาไปหอดผู้รักผู้ใหญ่นะครับเพิ่นไปสองเทื่อนะครับนะ ผู้รักผู้ใหญ่ยอมรับ น้องเขาก็ยอมรับ ถึงน้องเขาที่บ่บรรลุนิติภาวะ เชื่อฟังความพ่อแม่ให้เอาผัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ความรักเกิดจากพ่อแม่ให้เอาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าน้องเขายังอายุยังน้อยนะครับ ส่วนที่มาอยู่กันอย่างไรก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องอนาคต ขอให้ได้แต่งดองมาอยู่นำกันปีสองปีก็มีความสุขแล้วบ่มีปัญหานะครับนะสิเลิกล่ากันไปก็บ่ได้มีปัญหา อ่าผมถามหนุ่มไทยหลายๆคนที่ได้เมียเล่าสาวซ้ำน้อยแล้ว อยู่กันปีสองปีก็ เลิกล่ากันไปก็บ่มีปัญหานะครับ คือเก่า นะครับเพราะว่าเฮาเฒ่าแล้วต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงนะครับ ดังนั้น งานแต่งนี่ก็เป็นผูกแขนน้อยๆนะครับบ่จัดใหญ่เพราะว่าได้เรา อ่าหมู่หมู่เพื่อเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดมิตรสหายกันนะครับนะจะเอฟซีบางส่วนนั่นแหละครับจัดงานน้อยๆบ่เอิกกระเลิกนะครับ แต่เรา เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นแล้วนะครับบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับนะ เฮ็ดตามประเพณีถูกต้องเพิ่นกะพาสาวลาวมาได้นะครับคู่นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วครับนะ อาจจะเป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความคิดของผมนี่เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านถามมามันเป็นไปได้บ่แฮปปี้เด็กน้อยอายุห่างกันกับ ผู้เฒ่าสูงวัยปานนี้ห่างกันสี่สิบปีมันเป็นไปได้บ่ก็น่าจะเป็นไปได้ครับนะ ผมใส่คำว่าน่าจะนะครับ ถ้าผิดพลาดมาแบบใดก็คงสิบ่น่าแตก นะครับที่ผิดพลาดแบบใดก็บ่รู้นะครับเรื่องหนุ่มไทยหาเงินท่านบ่หรือสาวลาวที่เปลี่ยนใจบ่สิกล้าเปลี่ยนใจบ่ครับเพราะว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเตรียมงานไว้เบิดแล้ว นะครับบ่น่าผิดพลาดหรอกครับเนาะ บ่น่าผิดพลาดให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจทุกท่าน คลิปนี้ก็ น่าจะเป็นไปได้นะครับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกท่านที่หาเมียลาว นะครับบ่หลอกบ่ต้มกันบ่มีปัญหานะครับ ช่วงหลังๆนี่เปิดใจสาวลาวมากมายนะครับถึงสาวลาวที่มาทำงานในไทยก็เห็นไปสัมภาษณ์กันหลาย สาวบางคนก็อยากมาทำงานในไทยอยู่นะครับนะบ่เคยมาก็มีนะครับ ส่วนสาวลาวที่บ่เคยมาทำงานในไทยก็ ยังใสซื่อบริสุทธิ์อยู่นะครับนะสาวคนใดที่เขาเคยเข้ามาในทำงานในไทยได้รับวัฒนธรรมไทยเฮานี่ก็ ก็เลี่ยมจัดนะครับนะเพราะว่ามีประสบการณ์สูงนะครับนะเพราะว่า แรงงานเพื่อนบ้านก็ต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทยเฮานั่นแหละครับ อ่าบ่ว่าไผหรอกครับนะเพราะนั้นสูงวัยไทยก็หางานให้น้องเขาก็ดีครับนะสำหรับผู้ใดที่กีบกันอยู่นะครับบ่หลอกต้มกันให้ไปแต่งถูกต้องตามประเพณีให้กำลังใจทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับนะ เข้าใจตรงกันนะครับว่าคู่นี้อาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนั่นแหละครับเนาะถ้าเบิ่งกันต่อไปครับบางคนก็อย่าเป่าไปประมาท สาวนะครับเพราะว่าน้องเขายัง บ่รู้ปฏิบ่รู้นิติภาวะก็ต้องอ่าเชื่อความพ่อแม่แหละครับเนาะเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับผมยังคิดว่า คู่นี้เป็นจริงอยู่ครับเนาะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับเรื่องเล่าคนถามมาว่าเป็นไปได้บ่ให้พี่ผมคิดว่าเป็นไปได้อยู่ครับท่านผู้ชมคิดว่าจังไดนะครับนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ